ผักไผ่พี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน ผักไผ่ที่เราเก็บกินกับแกงหน่อไม้หั้นเดะ มันหักยอดมันน้อย ยอดบ่ใหญ่ กินกับแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ หญ้าหั้นแหล้ว พี่น้องฝั่งไทยนะเขาเจ้าเอิ้น จักเอิ้นหญ้าอิหยังล่ะบ่รู้ ดอกมันเป็นดอกสีม่วงม่วง มีปลาบ่น้องนี่นะเหรอ ลมแห้งอะเลย เกี่ยวข้าวซอยเจสายแดก ถุงมือก็หายข้างหนึ่งโอ้ย ขึ้นลม บึ้มบึ้ม
มันเอากดเอาหัวมันซัก
มีบ่าวมีกระเป๋า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดหายบ่นี่
มันก็ได้เก้า
มื้อนี้นะ
น้องไผ่ยาวแน่
อืม
เกี่ยวก็ลืม มันยาวหนึ่งมันยาวอันนี้ มาเกี่ยวยังลืมใส่อะไร
พอดีครับเที่ยงพี่น้องเอ้ย ได้เก้า รักเก้า
เก้าหายวะ ขึ้นบ่บัดนี้
ว่าแล้ว
บ่ขึ้นก็สิขึ้นได้
เจ็ดโมงเลย สิบเอ็ดแต่ว่า ไปแล้วอยู่แต่ว่ามือแรง
บ่แล้วก็ให้มันแล้วแหล้วเนาะจั่งพากันขึ้น
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบ ทั้งสิบเอ็ดมือแรงเนอะ
บ่แล้วก็เกี่ยวยามมื้อคืนโลด อันนั้นก็สิเป็นหมู่บ้านบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยทางพู้นเนาะ
ป้อนข่าวที่บอก
แนมเห็นเนาะ หาย บรรยากาศบ้านนาโมงพี่น้อง แนมเข้าไป ตะกี้บ่ได้เห็นเลยหลังคาเฮือนน่ะ มีแต่ต้นไม้บังไว้ กกพร้าว กกมะพร้าวเต็มอยู่ตะกี้นะ สัญลักษณ์ของบ้านนาโมงน่ะคือต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ยแนมเข้าไปในสิมีแต่ต้นมะพร้าวพอไฟฟ้าเข้าแล้วก็ เขาก็สร้างบักต้นมะพร้าวแนมเข้าไปก็บ่เห็นต้นมะพร้าวบัดนี้เราบ่มีซะ
อืมมีต้นมะพร้าวในบ้านเฮาเดียวนี้
อือ
บ่ได้คือตะกี้ตะกี้นะเห็นแต่ปลายมะพร้าวอุ่นเอ็นอุ่นเอ็น
อืมสัญลักษณ์สัญ
ตอนนั้นหลักบ้านเฮาแนว
สัญลักษณ์บ้านนาโมงแนมเข้าไปเห็นแต่ต้นมะพร้าวเต็ม
เขตบ้านบ้านเฮามีไฟฟ้า
ไฟฟ้าเข้ามาแล้วบักเบิด
ยังเหลือแต่ไม่ยอดไม่เย็ดแค่นอกนี่แล้วยังเอาเรื่องนี้ว่าจะทำมาหลังก็ทำที่นะ
ตะกี้บ่เห็นบ่ผู้บ่าวผู้สาว
เดี๋ยวไปหูน้องว่า
มากินมากินมะพร้าว
ขนาดมักบ้านยังหก
เจ๊สายแดกที่ได้กันกับผัวก็ญ้อนผัวมากินมะพร้าวแล้ว
ก็
อืม
บ้านเฮาน่ะมีมะพร้าวตะกี้ คนบ้านได้กันมากินมะพร้าวบ้านเฮา
แม่น โตปัญหา คนเดิม สิเป็นคนดีแล้วเด้ออีแม่ สิตั้งใจร้องเพลงดีกลบบาดแผล สิบ่ให้แม่เสียใจ มาไว้ในเฮ้ยเสี่ยว มื้อก่อนน่ะมีคนที่ส่งเงินเออมีคนถามว่า อิหยังเกาะค่าสินสอดเอ้ยค่าหมั้น ค่าหมั้นบ่าวหมีน่ะแพงบ่เขาเจ้าสิส่งเงินหมั้น บ่แพง คิดเป็นกิโล กิโลละหมื่น เนาะเฮ้ยเสี่ยว เฮ้ยเสี่ยวย่างมาไวแหน่ บักเสี่ยว
แมงมัน
น้องสี ในใส่แมงมันลงน่ะ อ้าว
อันนี้บ่แม่นแต่แค่ญาติทั้งอันน้องดำเขาทั้งแม่เขาเป็นญาติทั้งเป็นเอื้อน้องกับแม่น้องดำแต่ว่าพ่อเขาน่ะเป็นระบ่าวบ่มี
อ้าว
เป็นญาติทั้งบ่มีนำเด้ อือ
สีมึงเป็นญาติกับมันเฮ็ดหยัง
เอา
อ้าว
หน้าตาก็บ่ได้คือดอก
เออ
อืม
เราอยากกันซื่อ
มึงเป็นญาติแล้วมันเฮ็ดหยังวะ เก้าไร่ เป็นหน้าเก้าไร่ แปนเบิด มาซอยเจ้สายแดก ให้มันแล้วไวๆ แล้วก็สิได้ไปทำโรงทานกันพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮา เจ๊อมรากาเก เจ๊ฟ้า เจ๊ฟ้าสะเทือน บ่แม่นเจ๊ฟ้าผ่าติเนาะ เจ๊สายเอือบมีหยังให้กินเนาะมื้อนี้เนาะ คือยังบ่ทันอยากอยู่เฮ้ย เมื่อเป็นหยัง
ไปกินเป็นของหวานว่า
เนาะ บ่ค่อยอยากเข้า บ่อยากเข้าแล้วมึงขึ้นมายังเฮ้ยเสี่ยว มึงก็บ่เกี่ยวข้าวมันแล้วนะ ฮะ สร้างเป็น ดนละเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยัง เลย ผ่านร้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดมื้อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใช้สุดโกหรูหรา ก็บ่สำคัญเท่าเฮากันดอกหัวใจ ก็ฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่ สู่ขวัญรับเจ้ากับอ้าย สามคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่รอยยิ้มปนน้ำตา เจ้มีของหวานเยอะ โอ๊ย
นี่แหละนะอารมณ์แล้ว
กูบ่ค่อยอยาก <coughs> เลิศว่ะคอกเป็ด คอกไก่ โอ้ ดีว่ะ เอาค้างไว้ให้ยังกอไก่นี่ ไก่ตี คอกเป็ดบ่นี่นะใส่สเป็ด สี่โตวนี่
แปดแล้วยังเหลือสี่มากินเบิด
ดีใจเนาะ
เหลือมา
อ๋อ เจ๊ชายแดกใส่ได้เรียบร้อย เปิดจากโลด
เปิดเสียบอยู่เทิงพุ่นได้
เออ
แล้วเปิดไว้
เลิศเลอเปอร์เซอร์ ไฮโซไฮดาก
ย่างมาละมือมาส่ง
เอามา มาเกี่ยวนี่
อืม
อย่ามากองตกเสีย
โอ้ยก็ก็
เลิศ
อย่าลืมเด้อ
อันนี้นะห้องพอบักแขกบ่นี่นะ
เลิศเลอเปอร์เสิร์ตซะจริงๆเอากว่า ไพ่ค้นของเมื่อนะ หื
เรื่อยมึง
โอ้ย เลว
เมื่อแล้ว ได้นั่งกินแล้วก็เอาเมื่อให้ลูกให้ผัวกินแล้ว
สาคอนขึ้นมา
บายดีเด้อจ้ะพี่น้อง ตะค้อนขึ้นมาแม่น่ะที่เธอนี่
มาแม่เฮ้ย
มาปรุงแม่เฮ้ย
มาแม่อีหมอเฮ้ยเสี่ยว
ลาบสุด
มันบ่ได้กินดิบได้บัดมือไปขึ้นเฮือนนะเพราะว่ามันบ่ได้สุกคักกันดิสดว่าว่าเพราะมันแสบเด้
อันนี้เห็ดเห็ดชีเห็ดชุกๆนะ
เพิ่น
เออก็ให้มันสุกแหละ สาคอน
มาแม่เฮ้ย
มากอกกูฮีดมึงได้นี่
นี่แหละ ต้มแซ่บฮะบ่ลึบ่ได้มีมักเล่น เอาเมื่อว่านนี่ก็ใส่ต้มกบเปิ้นมักเล่น
เอาย่อลงไป พูด แซลมอนเมืองลาวพี่น้อง แซ่บแน่นอน
ปุ่นน้ำกำลังสุก ชิ้นกูอยู่พุ่น ปุ่นเนื้อยังหันหัน
สับหั่นตอนใหญ่ที่สุด
อีตวน
เออค่ะแต่มันสิสุก
โอ้ยขัน
พี่น้องแล้วก็ใส่อัน อืมผักนางเลิศนะนะ
อ่า
ใบชะพลู ผักอีเลิศ ผักคุณเลิศนะมาห่อ
เนี่ย ผักกาดผักใบบัวบก ผักบัวละพาหมักถั่ว ผักนางเลิศก็อยู่เป็นพืชแนวแหละ
เออผักนางเลิศมาห่อแล้วก็ คุยแจ่วจ้ะ แซ่บแน่นอน
อันนั้นมื้ออื่นจับเนาะสะคอน
แซลมอน
อันนี้สด
เอา
ลาบซอย
หลับซอย
ลาบสดน้ำ
เอามึงสิซอยหรือสิจ้ำอยู่นี่
สิซอย
เว้นมาต้มน้ำลวก
จ้ำสิมึงแล้วก็กวก
นะ
อันนั้นเอาลวกเอา
จำที่สะคอน จำก็ต้องได้คั่นใหม่อีกเพราะว่าไข่มักนาวบ่ได้หลายถ้าเราสิจำเราใส่มักนาวหลายกว่านี้เราคั่นให้มันเป็นปั่นคือกับปั่นเฮานี่
บ่ก็คือลวกนั้นลวกมันแต่ จริงๆพี่น้องเอ๋ยแซ่บเด้อ
แซ่บทุกอย่างนะอุ๊ยน้ำลายเหี่ยดิ
น้ำลายแตกเลยไม่เห็นของดิบเลย รู้สึกพยาธิในท้องกูที่ห้องจอกๆใส่แหละ พี่น้องจ้าไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เอาเธอคือมาถ่ายตอนสิปรุง
อืม มารอแล้ว หรือถามเบิ่งตอนปรุงบ่มันสิออกมาจังได
เออถ่ายเบิ่งตอนปรุงนู่นน่ะไหม
อืม
พริก ข้าวคั่ว
แซลมอน
อ่าคือว่าธรรมดา ใส่ถุงยางของหักของแพง
ปรุงลาบพี่น้องเลย
แก่นคูนโอ้ยโทษเด้อเขียน
อ้าวเหรอเออคนว่ามัดโตะไปเลย
อ่าอย่ามันแห้งดู
เอาเผ็ดเผ็ด
โอ้ยา
พอกันเนาะ
มันสิเผ็ด
ไม่ใช่ค่ะ
อืม แนวพาแซ่บอ๋ออ๋อพอ
อ้าว
มันรุดมือพี่น้องเอ้ยขออภัย
ตอนบ่แซ่บแล้วมาตีคนเห็ดอีก กระปุงคล้ายๆคือลาบแต่ว่ามันสุกเรียบร้อยแล้วลวกน้ำร้อน
เอาเฮ้ย
ลาบซอยพี่น้องเอ้ยลาบสดนั่นเองเนาะสามารถสดได้เลย
พักเอาใส่มันคือพักเลยมาถั่วนะ
แซ่บแน่นอนจ้ะ ซีมน้ำ
เฮ้ยขาขัวซะแล้ว
เรียงไป
คือน้อยแท้
งานที่ได้ข่าวไว้แท้นะ
โอ้ยเขาสงสัยเขาโจกใส่
เป็นได้ไหม
จาง
เขาเห็นเขาหน่อย
พอไหม
อ้าวแล้วจะใส่
โอ้ยกู
จะได้ไม่ฉีดสารฟอร์มาลีนเหมือนอมรากาคี
อย่าไปเหตุอันลอกเลียนแบบผีตัวนั้นนะ
ตัวนี้แบ่งด้วย
มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงนาอีเจไซเผือก
จากมือได้สิได้ไปเอือกอยู่
แซ่บแน่นอน